อัปเดตวันที่สามนะครับวันนี้วัน วันอะไรลูก
เดี๋ยวเลอะเสื้อ
วันอังคาร จ้ะ
วันพุธค่ะ
วันพุธเอาวันพุธแล้ว น้องเรนเดียก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับช่วงเช้า อ่ะเดี๋ยวพ่อไปส่ง
มาแม่ตักมาเดี๋ยวเลอะเสื้อ
น้องเรียทักหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ นี้มาอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะคะ ช่วงเช้ามาช่วยคุณพ่อก่อน
น้ำแดง
บรรยากาศช่วงเช้านะช่วงเช้าเช้านะครับที่ตลาดปฐมมงคล
พ่อแม่ไม่ได้ซื้อน้ำแดงมา
ซื้ออะไรนะลูก
น้ำแดง
น้ำแดงเหรอไม่ได้ซื้อมาจาก
ในรถนะนะคะรถ
ไอรถมีแล้ว
พ่อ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 
อ่ะ
ผักนะห้าบาทแล้วนะ
อ่ะเปิดขนมปัง ให้พี่ก็หน่อยลูก
เอา เอาสังขยาใบเตยแล้วก็เอานมเนยจ้ะ
สังขยาใบเตยกับนมเนยเนี่ย
อันนี้อะไร
อันเป็นพริกเผาหมูหยอง
เอานี้ด้วย
อ่าสามชิ้น
สามอันเนาะ
แล้วโรงเรียนยังไม่เปิดเหรอ
เปิดวันที่แปด
อ๋อ อ่ารีบไปรีบไป อะไรอ่ะเกะกะ โอ้ รีบไปเลย ลูกค้าจะซื้อของยืนเกะกะอยู่ได้
ดีแล้วยังไม่อยากรีบเปิด
อ๋อก็เปิดวันเปิดวันที่สิบแปดนะนะ
เปิดวันที่แปด
อ๋อวันที่แปด
ยังไม่อยากรีบเปิดเลย ไปเที่ยวไปเที่ยว
<laughs> เที่ยวปีใหม่ก่อนเนาะ
ใช่ปีใหม่ยังไม่ได้หยุดไปไหนเนี่ยไปเขาดาวที่กาญจนบุรีไปดูคอนเสิร์ตเสร็จกลับมามาขายของไม่ได้นอนเลยไม่ได้นอนเลยใช่
เดือน อ๋อ น้องในเดียไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยปีใหม่
คนเยอะเนี่ยเนาะ
มาขายของอย่างเดียว ขายตั้งแต่ปีที่แล้วยันถึงปีนี้ยังไม่ได้หยุด
กาแฟ ร้อนจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้จ้ะ อ่ากาแฟแก้วนึงหวาน หวานเข้ม
กี่บาท
สามเก้า
สามเก้า ที่เขาทำงานเนี่ยเขาไม่นอน งานอย่างเดียวเขาพูดจ้ะ
อ่าน้องไอเดีย
อันนี้นะคะ
บอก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 ลูกค้าหน่อยร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลฝั่งผักหลังตึกกลางค่ะจังหวัดนครปฐม
อ่ะเปิดแมสหน่อยเดี๋ยวลูกค้าจำจำไม่ได้
อยู่ที่ตลาดปฐมมงคลฝั่งผักหลังตึกกลางค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นไส้
ทำกรอบแป๊บค่ะ
ขนมปังนะคะ
อ่าแนะนำขนมปังหน่อยเร็ว
นี่เป็นพริกผักหมูหยองค่ะสังขยาใบเตยเทียมสตรอเบอรี่ฝอยทองมะพร้าวแล้วก็ไส้นมเนยค่ะ
มะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ
อันนี้จะขายดีที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูนมสดค่ะ เอาไปทำกาแฟนะคะ โอวัลตินไมโลโกโก้หวานมากหวานน้อยสามารถสั่งแม่ค้าได้ค่ะ
สั่งใครลูก
แม่ค่ะ
สั่งคุณแม่ได้นะ
เออทานในปากก็หวานอย่างเดียว
อ่าปิดคลิปกันลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตใหม่
พรุ่งนี้นะคะก็อย่าลืมมา
พรุ่งนี้วันนี้เลยเอา
แล้วพรุ่งนี้
วัน วันนี้นะคะน้องเรเดียก็ต้อง
พรุ่งไปพรุ่งนี้แหละ
วันนี้นะคะน้องเรเดียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขายวันนี้
สวัสดีค่ะ